มาค่ะวันนี้น้ำอิงพามากินสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตดูไบค่ะทุกคน จะบอกว่าร้านนี้เป็นร้านเด็ดร้านดังเลยค่ะ เป็นร้านของหวานฮาลาลที่ต้องบอกเลยว่าอร่อยมาก ชื่อร้าน lovestory เมนูใหม่ที่แนะนำถ้วยนี้เลยค่ะ ด้านล่างใส่ด้วย Bitkub แน่น ๆ ตามด้วยสตรอเบอรี่เกาหลีลูกฉ่ำๆและใส่คุนาฟาพิสตาชิโอเต็มๆแบบนี้ราดด้วยช็อกโกแลตแบบฉ่ำๆค่ะทุกคนราดซอสพิสตาชิโออีกตามด้วยคุนาฟากรุบกรอบแบบนี้บอกเลยว่าโคตรฟินค่ะทุกคน และที่ชอบเลยคือ Bitkub ด้านล่างในถ้วยนี้ค่ะ ทานคู่กันบอกเลยว่าอร่อยมาก ไปกันต่อที่อีกหนึ่งเมนูที่มาแล้วต้องสั่งคือถ้วยนี้เลยค่ะสตรอเบอรี่เยอะมากๆ ตามด้วยคุนาฟาพิสตาชิโอและเติมสตรอเบอรี่ใส่เข้าไปอีกค่ะ และราดซอสพิสตาชิโอแบบนี้ราดช็อกโกแลตฉ่ำๆแบบนี้ค่ะทุกคน ยังไม่พอใส่คุนาฟากรุบกรอบแบบนี้ไปอีกค่ะ เป็นเมนูที่ห้ามพลาดเลยนะคะ มาแล้วต้องสั่งเลยค่ะ ฉ่ำมากทุกคน ปิดท้ายด้วยเมนูสมูทตี้สตรอเบอรี่โยเกิร์ตค่ะทุกคน แก้วใหญ่ ๆ แบบนี้แค่ แปดสิบเก้า บาท บอกเลยว่าคุ้มมาก แนะนำเลยนะคะ ร้านนี้ตอนนี้เขาตั้งบูธอยู่ที่แฟชั่นชั้น สาม นะคะ ถึงวันที่ สามสิบ มีนาคมค่ะ
และจัดบูธที่เดอะมอลล์บางกะปิวันที่ สามถึงแปด เมษายนนะคะ
อย่าลืมแวะไปลองทานกันดูนะคะ อร่อยมากๆ